สวัสดีครับ มาสาธิต เสียงท่อ ฟังท่อไอเสียเจ้า มังกรเขียวน้อยโรนินของเรา เปลี่ยนท่อใหม่ครับ เป็นท่อ อะไรฮะ แป๊บนึง NJT Racing ครับ มาฟังเสียงแบบเต็มระบบกันวันนี้ ไปฟังกันเลยครับ เอารอบตัดดิ ก็เป็นยังไงครับ ได้ฟังเสียงท่อกันแล้ว ก็ถือว่าลั่น นุ่มๆนะครับ เน้นนุ่มๆ ไม่ลั่นมาก แต่ถ้าพี่จ่าเห็นก็คงไม่รอดหรอกทรงนี้ <laughs> เต็มขนาดนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ ก็เป็นยังไงครับ ได้ฟังเสียงท่อกันแล้ว ก็ถือว่าลั่น นุ่มๆนะครับ เน้นนุ่มๆ ไม่ลั่นมาก แต่ถ้าพี่จ่าเห็นก็คงไม่รอดหรอกทรงนี้ <laughs> เต็มขนาดนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ